กลับมาพักผ่อนนั่งชิลที่ริมทะเลในภาคใหม่ของ map คนไทยอย่าง Rimlay2 map Roblox แนว hangout ในเกาะนครริมเล ใช้ชีวิตภายในเมืองที่ภาคนี้เพิ่มอาชีพปรับปรุงระบบมาหลายอย่างเลย มาเดี๋ยวพาไปทัวร์กัน นี่เลยร้านสะดวกซื้อในตำนาน มาสมัครเป็นเด็กเติมสต็อกของกันได้ ส่วนใครชอบเดินทั่วเมืองก็มีงานไปรษณีย์ส่งของไปถึงบ้านผู้รับ หรือใครมีจิตอาสาอยากเห็นบ้านเมืองสะอาดก็มาที่เทศบาลรับตะกร้าไปเก็บขยะแล้วนำไปเผาตรงนอกเมืองแลกเงินกันได้ ถ้าเก็บพอตั้งตัวได้แล้วเนี่ยก็ไปทำงานจริง ๆ กัน มาเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมที่ร้านหลังคาเขียวนี้มีของทุกอาชีพเลย อย่างเมล็ดที่เราน้ำจอบใครสายเกษตรกร ก็มาปลูกผักที่โดมเก็บไปขายตลาดสดกันได้ หรือจะเลี้ยงวัวให้ข้าวรอโตเอาไปขาย จะรีดนมวัวก็เรียกพันธุ์กันได้เลย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกนะอย่างตกปลาตัดไม้ขุดแร่บอกเลยอาชีพมีให้เลือกเพียบก็ย้ายเข้ามาที่เกาะนี้กันได้เลย มือถือก็เข้าเล่นแบบนี้ได้นะ พิมพ์Rimlay2ตรงๆก็หาเจอได้เลยง่ายมาก และในช่วงกำลังพัฒนาแบบนี้ก็แวะไปที่ดิสของ map กันได้นะ ช่วยๆกันแจ้ง bug หรืออยากเห็นอาชีพระบบอะไรเพิ่มเนี่ยก็เสนอมากันได้